นี่แหละ ครับระหว่าง
ID Helmet ครับ
919 กับ
นพกรนพพร
67 นี่แหละออกไปใครนำก่อนเนี่ยมีโอกาสครับไม้อาจจะเหนื่อยมาจากเมื่อรุ่นที่แล้วครับ โหจาก 8 9 กันออกตัวแล้วครับ
ออกไปแล้วครับ holeshot
โอ้โหไม้ ไปแล้วครับตัวนี้ไม้ฉีกขึ้นก่อนครับ
holeshot เป็นของใครไม่ได้นอกจากไมค์เวลเลอร์ครับ
ไมค์เวลเลอร์และก็เบนเลสซิ่งครับ
เบนเลสซิ่งโอ้โหติดล้อหลังมาเลยครับ
อริยทัศน์ครับหมายเลข51ครับแอเรีย51
อริยทัศน์วรโรจน์เจริญเดชครับเรปโซอาร์เรซิ่งทีมกำลังขับเคี่ยวอยู่กับบูโดเรซิ่งทีมครับ
มองจากเชียงใหม่ก็ยังเห็นนะครับชุดของเบนเลสซิ่งนี่สีแสบดากมากครับ
สีส้มหรือสีดำครับ
โอ้โหครับเกิดขึ้นอะไรครับเกิดอะไรขึ้นไม่เกิดขึ้นอะไรณัฐกรอิ่มใจสุขครับหายไปไหนครับหล่นลงไปไหนแล้วเนี่ยณัฐกร
นี่ครับ อยู่อันดับ 4 พี่
โอ้โหครับ ออกสตาร์แถวหน้าครับแต่ขี่เหมือนอยู่แถวหลังฮะ อยู่ที่ 3ที่ 3ที่3
เอาแล้ว นี่แหละครับตรงพลิกโค้งนี่แหละครับรถมันแรงจัดครับสำหรับ 1,000 ซีซี โอ้โหนี่ครับเสียงข้างหลังครับคำรามมาเลยครับ
โอ้โหไม้
หูไม้แต่ไม้เนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
ไม้แข่งไปแล้วรุ่นหนึ่งนะครับ
ใช่4,000 เหมือนกัน
เสียเปรียบเบนซ์หน่อยอุ้ยอุ้ยบัมครับเบนซ์ครับตูดสายเลยครับเมื่อกี้นี้ เอาแล้วครับทางตรงครับ
เอ้ยมาขายบาน
ยามาฮ่าหรือฮอนด้าครับ
แลบแรก 1.08 นะฮะทั้งไมค์แล้วก็เบนเลสซิ่งนะครับห่างกันแค่
หูย
0.5 วินะครับ
ขี่ได้ไม่แพ้ฝรั่งเลยนะครับแล้วจี้ตูดมาแล้วครับเบนเลสซิ่งครับโอ้ย
ห่างกันแค่ 1. เบรกโอ
ลอยมาเลยครับแล้วไล่ไมค์เวลเลอร์แล้วครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ล้อลอย
ในระยะห่างไม่ถึง2 เมตร เอาแล้วครับติดมาแล้วครับ
โอ้ยไม่แน่ครับต้องบอกว่าดูกันยาวๆครับ7รอบครับไม้จะปิดอยู่ไหมครับหรือว่าเบนซ์จะไล่เข้าหรือเปล่าอันดับ3เป็นนพพรสิทธิการปลูก นะครับ919ออกสตาร์ทที่1ตอนนี้อยู่ที่3ครับอันดับที่4เป็นของธิควัฒน์คุณผู้อันดับที่5เป็นรณกิจนะครับ
เอ้าไอ้กายอยู่ที่ 4เหรอ
ที่4นะครับตอนนี้
เจติกเงินด่วนคอปเปอร์พูนะ
<laughs> โอ้เอาแล้วมา
ว้าว
ครับ
Good ride for my Veller Buado Racing CBR 1000
ไปแล้วครับ ออกทางตรงโค้งสุดท้ายครับ
Triple R อุ้ยไม้สั่นครับ
โอ้ย
อ้าวรถเป็นอะไรครับหน้าสั่นครับ เบนจี้นี่ครับทีนี้อ้าวเบนก็สั่นครับเอาแล้วครับ
ไม้ใช้ตัว
อันดับ 3 นะครับทิ้งไป 5 วิแล้วครับ1 กับ 2 นี่ฉีกยาวมากนะครับ
ติดแล้วครับตอนนี้เบนซ์ติดแล้ว โค้ง3ครับอยู่ตรงนี้ครับ ลงไป high speed ครับไม้เปิดคันเร่งสูสีดูดีคู่ขี้
โอ้แล้วมิสเตอร์ไมค์เนี่ย
ออกโค้งไม้เปิดหนักมากนะครับ
เอาแล้วครับ
แข่งไปแล้ว1รุ่นนะครับความสดเนี่ยจะอยู่ที่เบนซ์แล้วครับเบนซ์เรซิ่ง
ได้เปรียบเรื่องของพละกำลังครับ
สุดยอดครับยังไงก็มีโพเดียมทั้งคู่ครับ
โอ้แต่โค้ง100R ขึ้นมาไม้เวเลอร์เร็วครับเร็วมากๆเลย
เร็วมากครับ
ไม้เวเลอร์ใช้ CBR 1000 Double R นะครับ Double RR นะครับส่วน เบนซ์เรซซิ่งอริยทัศน์ใช้ตัว YZF R1
R1
โอ้ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับขับเคี่ยวกันมาเหลือ1นาที06แล้วครับเวลาต่อรอบ1นาที06ครับ
โอ้โหเร็วทั้งคู่ครับ
เร็วมากครับ
แกปห่างแค่ 0.761 นะฮะ
สุดยอดครับเบนเลสซิ่งครับแล้วลายนี้ครับทางตรงครับ
เหมือนทางตรงเวลาออกมาไม้ยิงออกได้เร็วกว่าครับ
เร็วมากครับ
เพราะว่าจังหวะมันมีจังหวะยืดส่วนในโค้งเบนซ์ค่อนข้างจะเร็ว วัดกันแล้วครับในแต่ละ sector ครับตอนนี้ sector แรก
ไมค์เวลเลอร์ from England ครับแล้วก็เบนเลสซิ่งครับนนทบุรีครับ
โอ้ติดแล้วอ่ะ
เบนเลสซิ่งนี่ carry ความเร็วเข้าโค้งได้เร็วกว่า
เร็วกว่าครับเข้าลึกโอ้ย
ดีมากครับเร็วโอ้ยเอาแล้วครับเปิดแรงเลยครับ
เปิดแรงนี้ไม่ดีครับล้อยกมันไม่เร็ว
สังเกตล้อหน้าของเบนเลสซิ่งนะครับเหมือนจะไม่อยู่ไม่ติดเลยนะครับ
โอ้โห
พยายามจะบินออกตลอดเลยนะครับล้อหน้าของเบนเลสซิ่ง
อันดับ3เป็นจะเป็นนพพรสิทธิการปู่อันดับ4ที่วัดอยู่นะครับอันดับ5รณกิจอันดับ6ณัฐกรอันดับ7พัชรพงษ์ชัยเสมอ่ะไปไหนครับดิสอ DNF นะครับ
ห่างแล้วครับเกิดอะไรขึ้นครับ
เมื่อกี้ยกล้อไปทีเดียวห่างเลยครับเบนเลสซิ่งครับ
โชคแตกหรือเปล่าครับลงมากระแทก
ใช่เปล่า
ต้องดูครับว่าใน sector แรกกับ sector ที่3นะครับสนามนี้ เบนซ์เร็วครับ sector แต่ว่าตอนนี้มันโดนยืดแล้วครับ มีระยะที่ค่อนข้างจะห่างแล้ว
ห่าง 1.5 วิแล้วครับ
โอ้โห ไมค์เวเลอร์นะครับเป็น leader ตอนนี้
เบนต้องพยายามมากขึ้นอีก3เท่านะครับถึงจะติด ท้ายไมค์เวลเลอร์ได้นะครับตอนนี้ไมค์เวลเลอร์ฉีกไปไกลมากครับ
โอ้ยิ่งขี่ยิ่งเร็วครับ
ยิ่งขี่ยิ่งเร็วครับมีโค้งเนี่ยแหละครับที่เบนซ์ติดไม้เวลเลอร์ได้เลยครับ
sector แรกก็เป็น
รุ่นต่อไปนะครับฟุกซูโคลีนซูเปอร์ไบค์ 1000 cc Class B และ Class C นะครับ ฟุกซิลโคลีนซูเปอร์ไบค์ 1000 cc Class B and C please come to the gate นำรถไปที่ปากทาง pit ด่วนเลยครับสำหรับ Class B และ Class C ครับต่อเลยครับ
เอาแล้วครับมาต่อครับไมค์เวเลอร์67ครับ
ยืดระยะ
อริยทัศน์51ครับ
ออกไปประมาณ10 เมตรครับ ในความ
โอ้ย
เป็นผู้นำตรงนี้
S2 นี่ไมค์เวเลอร์ ทับเป็กมาเลยนะครับ แต่นะครับเบนอริยทัศน์ก็ต้องบอกว่า sector สุดท้ายนี่ไม่ทันครับเพราะว่าไม้ออกไปแล้วเดี๋ยวโอ้ย
ไม้เก็บหญ้าไปหน่อยนึงครับ
ไม้กินโอ้ยหน้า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 
โอ้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเหลืออีก3รอบสนามครับตอนนี้ทั้งคู่ขี่1นาที05แล้วครับ1นาที05ถือว่าเร็วมากนะครับ
หน้าหน้า โอ้
นพพรสิทธิการปลูก CP2 ครับความหวังหมู่บ้าน CP2 มาในอันดับ3ครับตอนนี้
อันดับ4เป็นธีควัฒน์คุณผู้อันดับ5เป็นรณกิจอันดับ6เป็นณัฐกรนะครับซึ่ง5โพเดียม เท่านั้นนะครับ
ทางทีมงานขอกราบขอบพระคุณณัฐกรอิ่มใจสุขด้วยนะครับที่ลงไปขี่ในตำแหน่งมาเชลเพื่อดูแลความปลอดภัยของรถด้านหน้าทั้ง5คันนะครับทางทีมงานต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวเก็บซีนนี้ไว้ไปโพสใน TikTok
มาดูครับ2รอบครับโอ้โหไม้ยังคง
โอ้ยไหมครับโอ้ย
ขี่ได้ดีครับเก็บรายละเอียดโค้งแต่ละโค้งเพราะว่าเขาบอกว่าสนามนี้เป็น home race ของเขาว่าเขามี
ต้องบอกว่า
โกดังเก็บ
ไมค์เวลเลอร์เนี่ยเขาได้กำลังใจจากคุณแม่เขาที่บินมาเชียร์จาก
โอ้โห
ประเทศอังกฤษนะครับ
มาทั้งพ่อทั้งแม่เลยครับ
ใช่มาทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะครับ
2 lap สุดท้ายครับดูว่าเบนเลซิ่งจะตามติดไมค์เวลเลอร์ได้มากขนาดไหนนะครับตอนนี้ เวลาห่างเป็น3วิแล้วครับ
เอาละครับ The power of Mike Weller
นพพรนะครับกดเวลา best lap ไปแล้วฮะ 1.059
รอบสุดท้ายครับ
หุย เร็วมากครับมิสเตอร์ไมค์เวลเลอร์ from England
ต้องยอมครับต้องยอมแล้วตอนนี้ครับขี่1 นาที 5:9.28
เฮ้ยนพพรขี่1 นาที 05เลยเหรอ โอ้โห แม่ เอาไมค์ไปพูดไป แม่เพิ่งเห็นนะเนี่ย
โอ้เอาเลยครับก็น่าจะเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับไมค์เว
นี่
โอ้ถ้าดูแกปเวลาห่างนี่
เลอร์ครับกด winner podium ไปอีกหนึ่งรุ่น
เบนซ์ก็ไม่บวกแล้วครับขอแค่จบครับ
1กับ 2ห่าง3วินะครับ2กับ3ห่าง7วิแต่3กับ4ห่าง17วิ
ถ้าทาง
3 กับ 4
เบนซ์น่าจะไม่สู้แล้วนะครับถ้าดูทรงนี้เรียบร้อยครับ
มิสเตอร์ไมค์เวลเลอร์ครับ from England ในรุ่นของฟุกซิกลีนครับ
เบนซ์ที่ 2
และอันดับ 3 ครับเป็นนพพรสิทธิการปลูกครับจาก CP2 อันดับ 2 เป็นอริยทัศน์ครับเบนซ์เรซิ่งจาก
ฟุกซิลโคลีนซูเปอร์ไบค์ 1,000 ซีซี
เรฟโซ
class B นะครับ ฟุกซิลโคลีนซูเปอร์ไบค์1,000 ซีซี class B นำรถไปที่ปากทาง pit ครับ ฟุกซิลโคลีนซูเปอร์ไบค์1,000 ซีซี class B นำรถไปที่ปากทาง pit ด่วนเลยครับ class B และ class C นะครับนำรถไปที่ปากทาง pit ครับ ไมค์เวลเลอร์บอกว่าสู้เพื่อแม่ครับ ฟุกซิลโคลีนซูเปอร์ไบค์1,000 ซีซี class B และ class C ครับเรียนเชิญครับ
เอาแล้ว ต่อไปเป็น class B และ C ครับ ก็จะมี Time Ranking นะครับ limit สำหรับ class B อยู่ที่1นาที14 class C อยู่ที่1นาที17 เร็วกว่านี้อาบน้ำได้เลย อ่ะ มาดูในเรื่องของนะครับไฮไลท์นะครับเป็นอย่างไร ดูไฮไลท์ด้วยนะครับ นี่ครับไฮไลท์เป็นอย่างนี้ครับ การแข่งขันในรุ่นนี้ทำอะไรมา โอ้ครับไล่เต็มที่จริงๆครับอริยทัศน์ไม่ทันครับต้องยอมครับไมค์เวเลอร์ นะครับถึงแม้ว่าจะขี่ไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ในรุ่นของ Honda Cup ใช้ตัวพัน ก็ยังคงนะครับมีแรงที่จะคุมรถนะครับแล้วก็พาตัวเองฝ่าฟันจนเข้าสู่ winner
รุ่นต่อไปครับรุ่นต่อไปนำรถไปที่ปากทาง pit เลยนะครับ รุ่นต่อไป Fuchs Silkolene Superbike 1000 CC Class B และ
อะไรอะ
Class C นะครับนำรถไปที่ปากทาง pit นะครับ ส่วนรุ่นรถที่เหลือนะฮะใครที่เข้า pit มาแล้ว ตรวจด้วยนะครับ เอาถ่านไปคืนด้วย คืนถ่านเลยเวลาก็ 3,000 นะครับ
ใส่อะไรกันไม่รู้
ไส้ทุเรียนครับ
ทุเรียนไปไกลๆเลยครับ ไม่ได้ครับเวียนหัวแล้ว
ครับ คราวที่แล้วเราได้อภินันทนาการเป็นโดนัทครับ เปิดกล่องมาแล้วก็สงสัยว่ารสอะไรนึกว่ารสครีม กัดไปคำแรกทุเรียน แล้วอุ่นๆด้วย
ดูเรียนดูเรียน ดูเรียน ไม่ได้เลยครับผมทุเรียนนี่ไม่ได้เลยนะครับ โอ้เอา เดี๋ยวมาดูต่อนะครับไฮไลท์มันๆในคลาสสักครู่นี้นะครับซูเปอร์พันซีทีอาร์เอ็นมาดู B และ C กันบ้างรถใน grid start ทั้งหมด 14 คันที่ผ่านการ qualify class B ทั้งหมด class B มี 7